ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับ
สวัสดีครับจากกิจ เค ที ครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้ตามน้องกิตมาอีกเช่นเคยนะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปดู สาวลับแลหรือว่ากฎระเบียบของลับแลนะครับว่า เป็นกันอย่างไรนะครับผมเองก็เป็นครั้งแรกนะครับก็ยังไม่ไม่รู้ อะไรที่ชัดเจนมากมายเลยนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่จะไปดู คนเมืองลับแลนะครับเขากฎระเบียบเขาเป็นกันยังไงเลยครับเขาอยู่กันอย่างไรนะครับ เราไม่รอช้ากันนะพี่ๆก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ก็ก็มีองศาอยู่ประมาณนี้แต่ผมเห็น ไม่แน่อาจจะพักข้างหน้านู้นสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า เหมือนฟ้าครึ้มๆที่มองดูจากตรงนี้นะ คือ ปิดอาทิตย์หมดเลยนะเมฆตอนนี้ อากาศดีนะครับเพราะว่า มันมีไฟแค่นั้นนะครับ
ครับก็ ผมเองก็มาเดินเป็นครั้งแรกนะครับกับการไปดู คนลับแลนะครับหรือว่าเมืองลับแล กฎระเบียบที่เขาอยู่กันนะครับ ว่าเป็นกันอย่างไรอยู่กันอย่างไรนะครับ ก็เป็นครั้งแรก ก็ยังไม่เคยเข้าไปเห็นเลยนะครับว่า ของเมืองลับแลเป็นกันยังไงนะครับซึ่งเขาอยู่กันอย่างไร นี่ผมก็ได้ตามน้องกิตมาด้วยนะครับ
อันนี้คือหินนะที่ที่มันมีเหมือนกับเกล็ดนะเหมือนกันนะ
ใช่ หินก้อนนี้ก็ แปลกดีนะครับสะดุดตาดี ก็แตกเป็นลายงาเลยนะครับ
ผมคิดว่าก่อนหน้านี้ อาจจะมีน้ำไหลมาจากนะตรงจุดนี้ แต่ว่าน้ำมันคงไม่ไหลละ ซึ่งเพราะมันเป็นทางที่ เหมือนร่องน้ำไหล
ใช่ทาง เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางเป็นร่องน้ำ นะครับพี่พี่ แต่ตรงนี้ที่สังเกตดูก็ไม่มีน้ำนะครับ แต่เส้นทางเนี่ยรู้สึกว่าจะสั่นจะมีการสัญจรเดินไปเดินมานะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น คนในเมืองลับแลเนี่ยออกมา เดินกันหรือเปล่านะครับ
เนี่ยนะนะแพทย์เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ก็น่าจะถึงละ
อ๋ออยู่ในร่องบนเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายเหมือนเป็นร่องน้ำเนี่ยนะ
อ่าด้านบนเนี่ย เดี๋ยวเราก่อไฟรอตรงนี้ก่อนก็ได้
โอเคได้ได้
นั่งพักไปสักครู่หนึ่งนะพี่ ซึ่งเดี๋ยว ประมาณอีกสัก เกือบเกือบชั่วโมงเดี๋ยว พักตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นทางเดินทางขึ้นไปต่อ เพราะว่า เดินทางมาไกลเราก็ต้อง ก่อไฟรอด้วย เพราะยุงมันก็เยอะด้วยนะ
ยุงเยอะจริงๆเวลาเข้าป่านะ ก็ ใส่ใต้กองไฟเนี่ยครับไล่ยุง
หาไม้มาเพื่อ ไม้แห้งเลยค่อยมี หาได้ผ่านมา ไม้แห้งไม่ค่อยมีนะเพราะว่ารู้สึกว่าป่ามันจะเปียกเนี่ย ไม้ มาสร้างควันเลย ควันจะได้เยอะๆ นี่คือการสร้างสร้างควันไล่ยุงนะพี่ เพราะว่า ถ้ามีแค่ไฟเดียวยุงคงมันจะไม่ไปนะต้องเอา ควันไว้ด้วย
นี่แล้วก็ขยับเข้ามา ใกล้เรื่อยๆเลยครับ ก่อนจะถึงเมืองลับแลแล้วต้องใช้เวลา เดินอีก ก็ไปอีกไกลพอสมควรนะ
แต่ได้ยินแบบเหมือนเสียงใครคุยไม่รู้ใกล้ๆเนี่ย
ก็ได้ยินตั้งนานแต่น่าไม่กล้าทัก
ไม่ค่อยชัดนะเสียง
บางทีเราเข้าป่าเราได้ยินเสียงคนคุยแล้วได้ยินเสียงอะไรเนี่ยคือ
ทักมั่วไปเลยนะ
ใช่เราก็ไม่กล้าทักนะว่าเป็นเสียงใครต่อเสียงใครนะครับเราไม่มั่นใจนะว่าเป็น
อืม
เสียงที่เราได้ยินนะ
เสียงจะมาแถวฝั่งนู้นนะ
ใช่ด้านบนนู้นนะครับพี่พี่ ได้ยินเสียงคุยกันอยู่ พักหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวจะลองลองแบบเราเราจะลองแบบเงียบๆเลยนะเผื่อว่า
ด้านบน
จะได้ยินชัดขึ้น มันจะหยุดพูดหรือเปล่า มาจากตรงนู้นจริงๆนะพี่แต่ว่า เสียงมันเหมือนจะหยุดพูดอยู่ เดี๋ยวไปดูเลยปะ
ไปแล้วก็เราจะเดินตามเสียงเข้าไปนะครับ
ส่องไฟไว้เป็นนี้ไม่น่าไหม้นะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ได้เคลียร์บริเวณรอบๆมันไว้หมดแล้วนะ
ไป
กันไฟไว้ให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะเดิน
อยู่ห่างแบบนี้เสียงมันไม่ค่อยชัดเลย
เดี๋ยวผมกับน้องกิตก็จะตามเสียงนั้นขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับพี่ๆ
ตรงนู้นปะ เสียงมันแถวนู้น
ใช่นะมันมันดังมาจากด้านในนู่นนะ
เหมือนว่าแถวนี้จะไม่ได้มีเพียงแค่เราอยู่นะ เดินได้ไม่ได้
เหมือนเสียงคนคุยกันนะ
เหมือนจะไม่ใช่คนเดียวเลยนะ
ใช่เหมือนมันจับจับไอ้นะเหมือน ยืนเกาะกลุ่มคุยกันนะ
เหมือน เหมือนมากกว่าหนึ่งคน
ใช่ใช่
อ๋อ เป็นการพูดคุย มันเห็นนิดๆด้วยใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นนิดๆเห็นนิด
มันอะไรไป มีความเคลื่อนไหวอยู่ด้านหน้านู้นนะนะไกลๆนะ
ๆอ๋อ
พี่พี่เห็นหรือเปล่านะครับ
ลองซูมดู
เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะพี่
เห็นไหมเห็นไหม ขยับนิดๆเยอะ
เห็นไหมพี่เห็นเห็นเห็น ไหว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 นะพี่พี่
เหมือนสองคนเนี่ยสองคน
สองคนนะ อยู่ห่างอยู่ไกลมากเลยนะพี่พี่นะ
ลองค่อยๆขยับไปดูนิดๆ
เดี๋ยวผมจะ ขยับเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ
ไม่รู้ที่พี่เห็นด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวผมฟังดูตรงนี้เห็นชัด
ผมเห็นลักษณะสองคนนะยืนนู่นลักษณะคุยนั่งคุยกันอยู่นะ
เสียงไม่ชัดนะคืออะไรเราไม่รู้เพราะอยู่ไกล มาก
ใช่ เหมือนมันกำลังนั่งคุยปรึกษาอะไรกันทักอย่างนะพี่พี่ พี่พี่ลักษณะทั้งคู่เนี่ยมันคือไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะ
ผมค่อยขยับเข้าไปให้
อืม
เพราะว่าไม่รู้ ว่าเขาคุยอะไรกันเนี่ย
อ่ารู้สึกตรงนี้ก็ตรงนี้เริ่มเริ่มจะเห็นแล้วนะพี่
คือคน
ก็คือตอนนี้ผมแอบอยู่หลังต้นไม้นะครับ เหมือนมันกำลังนั่งปรึกษาคุยอะไรกันสักอย่างน้องกิ๊ก
ใช่
เหมือนมันคุยถึงเรื่องผู้หญิงอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ผมฟัง
อะไรผู้หญิงสองคนคนสองคนอะไรเนี่ย เหมือนคุยถึงเรื่อง เหมือนกับคุยถึงเรื่องผู้หญิงนะ เหมือนว่าเขาไปที่ไหนมาแล้วก็ไปเจออะไรมาสักอย่างเลยแล้วเขามามานั่งเล่ากันฟังอ่ะ
เดี๋ยวผมลองฟังดู มีหัวเราะด้วยนะ
ใช่ชอบใจไง
น่าชอบใจจัด
เหมือนไปทำอะไรมาสักอย่างที่มันไม่ดีแล้วก็มานั่งเล่าคุยกัน
มันจะเคลื่อนไหวแล้ว
ใช่ทั้งคู่ลุกลุกขึ้น
ไปชี้ชี้มือไปเลยเมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้ชี้มือชี้มือไปตรงนู้น
ทำอ๋อ
เคลื่อนไหวเคลื่อนเคลื่อนไหวแล้วนะ
ตอนนี้สองคนเลือกเคลื่อนไหวออกจากที่แล้วนะ
มีกันแค่สองคนนะคือ
ใช่
เท่าที่ดูแล้ว เราค่อยๆตามหลังไปดีกว่า ต้องดูข้างหลังด้วยเพราะว่า เกิดมันน่าจะได้ยินนะ
อ๋อ ทั้งคู่ก็ได้เดิน หายออกไปจากทางนู้นแล้วนะครับพี่พี่
ไม่ใช่เหมือนตรงนี้จะเป็นทางเข้าเมืองลับแลเลยนะ
ลักษณะใช่เลยใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้ใช่
อ๋อครับก็ ตอนนี้น้องกิ๊กก็บอกผมว่า
อ๋อ
อ่าเหมือนลักษณะจะคล้ายๆกับ ทางเข้าเมืองลับแลนะครับ ครับ
มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้
ครับครับ ตอนนี้เราต้องมอบไว้ก่อนนะครับพี่พี่ เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังก้อนหินก้อนนี้เองนะครับ
อยู่ข้างหน้านี่ ฟังเสียงได้ยินเสียงอยู่
ได้ยินเสียงมันเดินอยู่นะก็แก๊กก็แก๊กอยู่แถวนี้นะ ครับตอนนี้เราต้องมอบก่อนครับพี่ แล้วตรงนี้มันก็ใกล้ ใกล้ทางเข้าเมืองลับแลด้วยนะ เป็นปากทางเข้า
หมอบก่อนนะพี่เพราะว่า
ได้ยินเสียงมันคุยดังมากเลย
ตรงนั้น
เดี๋ยวผมจะค่อยๆคลานเข้าไปดูใกล้ๆนะครับพี่
น้องสาวสนใจไปเที่ยวที่นี่ไหมครับ ไปที่เกาะ ไปลง อย่าดื้อนะ เดี๋ยวเลิกนะ ไปไปเดี๋ยวเลิกดีกว่าไป
เฮ้ยทั้งคู่
ผู้หญิงด้วยนั่นน่ะ
ใช่เหมือนไปเจอ
ไปเร็ว
ผู้หญิงที่ไหนมาไม่รู้นะครับ ทั้งคู่ก็ได้พา พาหญิงสาวเข้าไปข้างในนู้นแล้วนะครับ
ๆเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
เฮ้ย
ไม่ต้องเดี๋ยวต้องตามเข้าไป
เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นดีกว่านะ
ได้ได้ได้ไป
ข้างบนนี้ มันมืดเรามองไม่เห็นเลย
ผมเห็นแต่พุ่มไม้มันดิ้นไวๆนะพี่ข้างล่างนู้นนะ แต่ไม่รู้มันทำอะไรกัน
เอาไหมพี่ พี่จัดการกันเลยคนนี้น่ารัก ดูต้นทางใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมดูต้นทางให้พี่ คุณพี่จัดการเลย
เฮ้ย
เหมือนผู้หญิงจะยอมเลยนะ
นี่มันเป็น
เหมือนผู้หญิงจะยอมด้วย
มันทำอะไรวะนั่นน่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้าเมืองลับแลไหมหญิง หญิงที่เราเห็นนั้นเป็นเป็นหญิงเมืองลับแลไหม
เหมือนกำลังมีอะไรกันไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย มันทำอะไรกันวะเนี่ย
ผู้หญิงยอมเนี่ยเดี๋ยวค่อยที่เดียว
เฮ้ย กิจที่หญิงที่เราเห็นนี่เป็นหญิงเมืองลับแลไหม
น่าจะใช่นะเท่าที่ดูแล้ว
อืม
เหมือนกำลังมีอะไรกันเนี่ย
ก็
ไปสิ่งดีกว่า
ก็น่าจะเป็นหญิงจากเมืองลับแลนะครับที่ออกมาข้างนอก
ผู้หญิงเต็มใจนะพอดู
ก็มาได้กับโจรป่านะครับ
เป็นไงลูกพี่ ได้อยู่ได้อยู่
ซึ่งลักษณะโจรป่านี่คือมีสองคนนะพร้อมลูกน้องมันคน
อ่าจบเลย น่ารักวะ ไปไปนู้นดีกว่าน้องสาว อย่าขัดขืนนะ พาไปเดินเล่นดีกว่า
อืมเสื้อผ้าหลุดหมดเลยนะ
ไปกับพวกพี่ดีกว่าน้อง
อีกคนหนึ่งน่าจะอยู่ตรงนู้นเลย มีมีคนหนึ่ง
สองคนเห็นพากันออกไปนู้นแล้วนะพี่
อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ วิ่งตามไปแล้ว
ผู้หญิงตามออกไปนู่นเลยนะ รู้สึกว่าผู้หญิงก็จะเต็มใจให้ด้วยนะ
ผู้หญิงเต็มใจมากเลยดู
เดินออกไปตรงนู้นแล้วนะพี่ครับ
ถอดหมดเลยนะเมื่อกี้
โจรป่าสองคนก็พา เดินออกไปทางนู้นเลยนะพี่
เดินเดินไปอย่าง
เดินออกไปละเดินไปทางนู้น
เป็นไงน้องสาว
อืม
สาวเป็นไง
มันเดินออกไปทางมุมนู้น นู่นนะพี่มันเดินออกไปทางนู้นนะ ไวๆได้ยัง จะตามไปด้วยไหม
ผมอยู่ตรงตรงนั้นนะ
ฮะ มันมัน
เนี่ยถ้าไป ทำแผลเจอร้านไม่ช่วยเลย
หรือหญิงสาวที่เจอ ก็เต็มใจให้กับโจรป่าด้วยนะพี่พี่ เหมือนลักษณะเหมือน หญิงที่ออกมาจากเมืองลับแลนะ คงจะออกมาได้เสียกับโจรป่านะ ออกมาพอดรักกันนะครับ รู้สึกว่านางก็จะผิดกฎระเบียบ
คือกำลังโชว์ ร่างกายให้เห็นอ่ะดู เปิดเปิดเปิดอะไรหมดเลยนะดูดิ มันพยายามจนให้จนป้าเห็นทุกอย่างในร่างกาย
อืมโชว์รูปร่างตัวเองนะตอนนี้
อ่า มันกำลังยั่วอะไรพวกเนี้ย
เหมือนว่าหญิงสาวออก
เป็นไง
ออกมาจากเมืองลับแลก็มาพอดรักกันนะครับ
พี่พี่
เหมือนว่านางจะแหกกฎออกมาด้วยนะ
เด็ดปะ
อ่า
เป็นไงจ้าน้องสาว น้องสาว กลับบ้านเถอะ
ไม่กางเกงมันมีซิปอะ
ใช่ใช่
มันมันเปิดซิปแล้วก็ปิดซิปเลย
มันจะพาเขาไปทางไหนเนี่ยพาครับ
หลุดหมดแล้ว
เสื้อผ้าหลุดหมดนะ
เราไม่ตามไปดีกว่านะ
ไม่ไปแล้วลุงน้องมันมีสมุนตามมันไปด้วยนะ
มัน
อันนี้สมุนมันมีสมุนมาอีกคนหนึ่งนะ
ตาม
ตามขึ้นไปนู้น
ถ้า มีสายเต็มใจขนาดนี้กับเราก็ไม่ว่านะ เพราะว่าเป็น ความเต็มใจของเขาด้วยแหละเราต้องปล่อย ตาม ความต้องการของเขาเลย ก็ออกจากตรงนี้ ไม่ไปยุ่งกับเขามาก
ก็ ปรากฏว่าหญิง เมืองลับแลนะครับได้ออกมาพอดรักกับโจรป่าด้านนอกนะครับก็ สรุปว่า หญิงเมืองลับแลก็มีใจให้กับโจรป่ากันนะครับพี่ๆก็ถือว่าผิดกฎเลย กฎระเบียบที่เมืองลับแลเขาตั้งเอาไว้นะครับ ก็บอกหญิงคนนี้ก็แหกกฎออกมานะ เราก็ไม่ขอตามเข้าไปแล้วนะ
ปล่อยให้เขาไป ความต้องการของเขาเลย
นี่
มันเสียงเดินจะไม่มีแล้วด้วยนะ
ใช่ยังอยู่ข้างในหมด มัน นี่เขาก็ก็ก็ผิดกฎระเบียบของเขานะนี่กับหญิงสาวคนนี้ที่ทำ อ่ามันผิด มหันต์เลยนะครับกับกฎระเบียบของเมืองลับแลนะ ก็กลับก็คิดว่าเขากลับเมืองก็คงจะกลับไปไม่ได้แน่ๆถ้าเป็นแบบเนี้ย เมืองลับแลก็คงไม่ต้อนรับเขาหรอกนะ ครับงั้นเราทั้งสองคนก็จะไม่ขอติดตามไปแล้วนะครับก็ ก็ทั้งคู่มีใจให้กันนะครับทั้งหญิงลับแลกับโจรป่าเขาก็ก็ออกมาพอดรักกันนะครับ ก็ปล่อยเขาไปสมหวังกันนะครับอย่างนั้นเราก็ จะขอเดินทางกลับกันก่อนนะครับพี่ๆก็นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ยังไงผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
นะ